Part 1.
ดุจอัปสรละครแนวโรแมนติกดราม่าของผู้จัดยศินี ณ นครกำกับ โดยทรงศักดิ์มงคลทองเรื่องราวของพันตรีหม่อมหลวงอิสิริจุฑาเทพบุตรคนแรกของหม่อมราชวงศ์ธราธรกับหม่อมหลวงระวีรำไพกับดุจอัปสรเทวพรหมบุตรสาวของหม่อมหลวงวิไลรำพานำแสดงโดยกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชรวีเริ่มตอนแรก 22 มิถุนายน 2567 ทางช่อง 3 รายละเอียดละครดุจอัปสรดวงใจเทวพรหมชื่อเรื่องดุจอัปสร ผู้ประพันธ์ นารา แนว โรแมนติกดราม่า คอมเมดี้ บทโทรทัศน์ สคริปต์ เมเกอร์ ผู้กำกับ ทรงศักดิ์ มงคลทอง ผู้จัด ยศินี ณ นคร ค่ายละคร เมเกอร์วาย จำกัด ออกอากาศ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:20 น.ช่อง 3 กด 33 เริ่มตอนแรก วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 นำแสดงโดย กองทัพพีคและมิ้นท์รันรวี เรื่องย่อสั้นดุจอัปสรดวงใจเทวพรหม เรื่องราวความรักและความแค้นที่รอการชำระ ดุจอัปสรเทวพรหมหรือฟ้าเป็นบุตรสาวของหม่อมหลวงวิไลรำพามีนิสัยรักมารดามากถึงขนาดยอมทำตามใจมารดาทุกอย่างโดยปลอมตัวมาสมัครเป็นเลขานุการของหม่อมหลวงอิสิริ เพื่อจะหาทางเข้าไปแก้แค้นกับบุตรชายของหม่อมราชวงศ์พี ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศตามความต้องการของมารดา พันตรีหม่อมหลวงอิสิริจุฑาเทพหรือคุณเพชร พี่เพชรเป็นบุตรคนแรกที่เกิดจากหม่อมราชวงศ์ธราธรกับหม่อมหลวงระวีรำไพเป็นพี่ชายของหม่อมหลวงอนิษฐามีนิสัยสุขุมนิ่งตามแบบของพี่ชายคนโตสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆได้มีนิสัยคล้ายๆหม่อมราชวงศ์ธราธรผู้เป็นบิดาช่วงแรกมีอาชีพรับราชการทหารแต่ภายหลังลาออกเพื่อกลับมาช่วยกิจการของครอบครัว เรื่องย่อเต็มดุจอัปสรดวงใจเทวพรหม ดุจอัปสรแปลว่านางฟ้า ดุจอัปสรแปลว่านางฟ้า แต่ความลับในอดีตทำให้นางฟ้าต้องกลายเป็นนางมาร ดุจอัปสรได้รับมอบหมายจากวิไลรำพาให้ไปแก้แค้นตระกูลจุฑาเทพที่ผิดสัญญาในอดีต โดยเป้าหมายของการแก้แค้นครั้งนี้คือ หม่อมหลวงรณจักรและหม่อมหลวงรณภูมิจุฑาเทพลูกชายของหม่อมราชวงศ์รณพีจุฑาเทพทำให้ดุจอัปสรต้องมาสมัครงานที่บริษัท JT Property จำกัดหนึ่งในธุรกิจของจุฑาเทพ แต่ดุจอัปสรกลับได้พบพันตรีหม่อมหลวงอศิระจุฑาเทพลูกชายคนเดียวของหม่อมราชวงศ์ธราธรจุฑาเทพทหารหนุ่มที่เคยช่วยชีวิตเธอเมื่อ2 ปีก่อนความประทับใจเกิดขึ้นในคืนนั้นจนกระทั่งวันนี้ที่ได้พบกันอีกครั้งอศิระไม่ใช่ทหารแต่เป็นประธานบริษัทที่กำลังสัมภาษณ์พนักงานใหม่ดุจอัปสรได้เริ่มงานตำแหน่งประชาสัมพันธ์ทันที พร้อมกับภารกิจแก้แค้นแทนแม่ โดยพุ่งเป้าไปที่สององค์พี่น้องรณจักรและรณภูมิแต่เมื่อรู้ว่ารณจักรมีใจพิสุทธิ์เป็นคู่หมายอยู่แล้ว รณภูมิที่ออกตัวชัดเจนว่าสนใจดุจอัปสรจึงกลายเป็นเป้าหมายหลักในขณะที่ดุจอัปสรกลับมีอศิระอยู่เต็มหัวใจทางด้านอศิระรับปากกับธราธรว่า จะตามหาวิไลรำพา เพื่อจบปัญหาระหว่างจุฑาเทพ และเทวพรหมตามความต้องการของททหารวแหวนเดกาเมกังหนูแต่ยิ่งเข้าใกล้ดุจับมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสงสัยในตัวเธอดุจอัปสรเองก็ไม่ต่างกันหลังจากได้รู้จักกับจุฑาเทพ ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่แม่พูดให้ฟังตั้งแต่เด็กทำให้ดุจอัปสรตัดสินใจค้นหาความจริงจนเป็นเหตุให้ความรักระหว่าง หม่อมหลวงอนิษฐาจุฑาเทพ น้องสาวของอศิระกับชวิตลูกชายของชินกรและเกษราสันไหวความแค้นของแม่กับความรักของลูกความกตัญญู จะปิดตายรักแท้ได้หรือไม่จุดจบความแค้นของสองตระกูลจะจบลงอย่างไรคนเดียวที่จะตอบได้คงมีเพียงดุจอัปสรเทวพรหมตัวอย่างดุจอัปสรดวงใจเทวพรหม เริ่ม 22 มิถุนายนนี้